สวัสดีนะครับผมหน่อย FC Music Audio มาแล้วนะครับผม CD นะครับมาแล้ว CD นะครับ เราจะแปลงเป็นใส่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวความจำหรือตัว Memory นะครับผม หรือเราจะ ซื้อ นะครับ ซื้อตัวแฟลชไดรฟ์มานะครับ หรือว่าจะเป็นระบบบลูทูธนะครับผม ระบบบลูทูธก็ได้นะครับ เนี่ยที่บ้านก็ใช้ระบบ ไอ้นี่เหมือนกันครับ USB นะครับ เวลาเปิดเพลงเวลานี่โหลดเพลงเข้ามือจากมือถือใส่ CD นะครับ ใส่คอมก็ได้นะครับโน้ตบุ๊ก ว่า iPad ต่างๆนะครับผม นี่ก็จะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวความจำนะครับ เราก็ต้องเอาสายคอมเอาอะไรมาแปลงนะครับ ดัดแปลงแล้วก็ หรือเราจะแปลงเป็น USB เป็นระบบบลูทูธได้นะครับผม จอทีวีหรือจะเป็นจอฉายหนังอย่างนี้นะครับ เราโหลดโปรแกรมโหลดอะไรเข้าใช่ไหมครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาตัวนี้เป็น ตัวเครื่อง เก็บข้อมูลเลยนะครับ เหมือนคอมตัวหนึ่ง CD นะครับ ก็คือถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ปุ๊บ เรา แปลงนะครับ แปลงเป็น ฟังเพลง USB ก็ได้ ถ้า CD เสีย ถ้าไม่อ่านนะครับ หรือจะไปให้ช่างเขาดูให้นะครับ หรือเราจะแปลงเป็น ระบบสี่เหลี่ยมๆเล็ก ๆ นะครับ ระบบบลูทูธระบบ FM นะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆเขาก็คนหลายคนเขาก็ไปทำลองทำแล้วก็โอเคนะครับ หรือจะเป็นลำโพงเล็ก ๆ เหมือนผมเนี่ย ย่อลงย่อลง นะครับ ไฟก็ใช้ได้นะครับ 5 จุดแอมป์นะครับ 5.0 นะครับ กำลังวัตต์มันก็พอใช้ได้กำลังนะครับ หรือจะชาร์จแบต แบบเหมือนแบตมือถือนะครับได้นะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ CD แล้วก็หรือเราจะเอาไปใช้จอฉายก็ได้นะครับ ถ้าเราแปลงแล้วเราจะโหลดหนังโหลดอะไรต่างๆ เข้าไปในกล่องนะครับ กล่องความจำกล่อง เหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวความจำนะครับ ก็จะใช้ได้นะครับ เพลงไม่เปิดนะครับ กลัวเสียงดัง ก็เลยไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็ตัวอย่างนี้ปุ๊บ พอเรามีฮาร์ดดิสก์ความจำอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็เราก็ต้องถามว่าโหลดดึงเข้า ไอ้ USB ได้ไหมบอกได้เลยว่าได้นะครับ เราก็ต้องดูค่าของคือตัวเครื่องนะครับว่าโหลดระบบ USB ระบบเพลงได้หรือเปล่านะครับโหลดวิดีโอโหลดหนังอย่างเงี้ยนะครับ ภาพยนตร์นะครับผมได้ตั้งหลายอย่างนะครับ จอใช้ได้นะครับไม่เสียนะครับ จอคอมกับจอทีวีนะครับ จอคอมก็ดูในจอทีวีได้เหมือนกันนะครับ ทุกวันนี้ ส่วนมากทุกวันนี้ จอคอมเนี่ยจะต่อระบบ รุ่นใหม่เนี่ยจะต่อเข้าอันนี้ได้นะครับ เข้าคอมได้นะครับ หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ให้จอใหญ่กว่าเดิมได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สนใจก็ลองเอาไปซื้อคอมมา ทุกวันนี้ไม่แพงนะครับ หรือจะไปซื้อที่เซียร์รังสิตหรือจะสั่งในเน็ตนะครับเซียร์รังสิตก็ถูก 400-500 นะครับ จอ 14 นิ้วใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ 18 ก็มีนะครับ 18 นิ้ว ร้านเพื่อนนะครับ ร้านเพื่อนอยู่รังสิตนะครับ ใครเชียร์รังสิต ใครอยากไปก็ไปได้นะครับ เขาเรียกว่าเชียร์รังสิตเก่านะครับ ห้าง ที่ผมก่อนหน้านี้ก่อนผมจะมาเนี่ยโอ้ผมไปเที่ยวไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ เสื้อผ้าอะไรตลาดนัดอะไรต่างๆ เสื้อผ้าก็หลายๆเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าถึกๆมีแต่คนงามๆผู้สาวโอ้หลายนะครับ ของตาอาหารตาหรือจะเป็นแบบจังสี่มือถือพวกของมือสองก็หลายนะครับ ผู้ใดอยากสนใจก็ลองติดเบิ่งนะครับเด้อถ้าแม่นบ่สั่นก็ ใส่ USB นะครับ USB ก็จะเสียงก็สิชัดคุณภาพก็สิชัดนะครับ หรือจะเป็นแบบ คือผมว่าเนี่ยต้องคล้ายๆฮาร์ดดิสก์หรือจะเป็น memory 32 กิกนะครับแล้วก็โหลดหนังโหลดเพลงโหลดอิหยังเข้าไปในนี่นะครับ แล้วก็ ต่อเข้า USB นะครับ แล้วก็ใส่ได้นะครับ หรือเราจะแปลงเป็น ตัวไอ้ระบบบลูทูธนะครับ MP3 ก็ได้นะครับ เฮ็ดได้หลายอย่างครับซ้ำข้อมูลซ้ำตัวเก็บข้อมูลอันหนึงคอมไอ้โน้ตบุ๊กนี่คล้ายๆโน้ตบุ๊กเลย CD นี่แหละเขาเอิ้นนะครับ จะเป็นแบบไฮเทค แต่เรื่องอื่นๆนี่ผมจะฮู้เบิดทุกอย่างเลยครับ เรื่องระบบไฟฟ้าระบบต่อระบบอิหยังต่างๆนะครับ หรือจะเป็นระบบ เชื่อมต่อบลูทูธเขาฟังเพลงจากมือถือเขาใน CD ก็ได้นะครับ ลองเบิ่งเด้อนะครับผู้ใดที่มักผู้ใดที่สนใจนะครับ ผู้ใดมักก็ ลองเบิ่งนะครับ แนวปรับเสียง volume นะครับ มีคนไปเฮ็ดหลายคนแล้วนะครับ ของรถยนต์นะครับ ทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็อย่าว่าประเทศไทยต่อ ทั่วโลกเลย นะครับย่อลำโพงลงอีกต่างหาก <laughs> ลำโพงนะครับ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่เฮามักนะครับ ให้มันดังม่วนแหมให้มันดังนุ่ม 12ก็ดังแฮงโพดผมว่านะครับ8นิ้ว6นิ้วกำลังดีนะครับ ผมว่าแฮงหลายแฮงดีแฮงยิ่งเยอะแฮงหลายแฮงดีแฮงเสียงม่วนนะครับแซกก็เอาใหญ่ก็ได้น้อยก็ได้แล้วแต่มักนะครับ แล้วแต่คนมัก หรือเราจะเอาแซกของรถยนต์มาใส่ของบ้านก็ได้นะครับบ่ต่างกันหรอก เราก็ต้องมีตัวต้านตัวค่าอันนี้วัดค่ามันนะครับ ตัวบ่ให้มันขาดบ่ให้แซกมันขาดนะครับ แล้วก็ผู้ใดมักนะครับ CD บ่อ่าน CD บ่ติดก็แสดงว่าเป็นนำอันนี้มันสายแพบ่สายแพก็ หัวอ่านบ่หัวอ่านก็มอเตอร์นะครับ มอเตอร์หมุนกับมอเตอร์ตัวหมุนตัวกลมๆนี่นะครับ ตัวหมุนให้มันรอบ ให้มันอ่านนะครับ ลองสังเกตเบิ่งเด้อ โตไอ้นี่ตัวซองมันนี่มันมีโตแม่เหล็กดึงดูดให้เสียงมันมีเสียงนะครับคล้ายๆไม้นี่แหละนะครับ คล้ายๆเป็นไม้ มันนี่มีตัวแม่เหล็กนำแล้วก็ตัวทองแดงนะครับก็จะเป็นแสงขึ้นเป็นเลเซอร์เลเซอร์นะครับ ผมฮู้เบิดทุกอย่างนะครับแต่บ่ได้แกะหรอกแต่ฮู้นะครับแนมเบิ่งก็ฮู้ล่ะ นะครับ บ่ได้มากับบ่ได้มีก็เก็บไว้ครับผมซีดีเครื่องเล่นซีดีเลยจะเป็นเอา32กิก ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับแต่แม่นจอบ่ค่อยนี่เพราะว่า เอามือถืออันนึงแล้วก็อันนี้นะครับ มือถือแล้วก็ เว้าไปนำอันนี้ไปนำนะครับก็เลยภาพก็เลยเคลื่อนไหวจักหน่อยว่าทำเป็นเรื่องธรรมดาแหละเนาะ บ่ได้ไปตั้งตรงปานนั้น ตั้งตรงก็ต้องหามุมดีๆนะครับ ผมบ่ได้มักบ่ได้อยากสีลองเบิ่งก็ลองสีเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่แหละดีแน่นอนนะครับซีดีซัม คอมพิวเตอร์ตัวนึงนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวหยังเข้าแปลงเอาเลยนะครับตัวเก็บความจำตัวกล่องคล้ายๆตัว memory เขาเอิ้นตัวกล่องตัวเก็บความจำนะครับ คล้ายๆแบบเขาเอิ้นว่าตัว แล้วเขาจะเอาจักกิกจักเมมเท่าใดก็ว่ากันไปนะครับ500ก็บิกะไบต์แล้วว่ากันไปนะครับ หรือพันก็บิกะไบต์นะครับเก็บข้อมูลเก็บอีหยังต่างๆรูปถ่ายรูปอีหยังเฮารูปถ่ายรูปอีหยังต่างๆนะครับวิดีโอหนังภาพยนตร์ว่ากันไปนะครับ นี่แหละตัวเก็บข้อมูลได้ เอาไปแปลงตัวเป็นตัวอันนั้นก็ได้นะครับตัวที่ผมว่า หรือเอาแปลงใส่ขยายน้อยๆก็ได้นะครับออกมาใหม่แล้วเห็นบ่ครับที่ว่าเป็นขยาย เป็นแซกเป็นกลางเบสซับเบสในตัว เอามาใส่ในนี่ก็ได้นะครับเทสได้หลายอย่างนะครับนี่ นะครับฐานเพียงพออยู่นะครับ ตัวบางๆหนึ่งหรอกตัวขยายตัว volume นะครับ ไฟก็12โวลต์นะครับไฟ บ่ได้มากก็ลองไปหาซื้อเบิ่งนะครับตามตลาดตามร้านทั่วไปนะครับหรือสั่งในเน็ตนะครับผม ทั่วประเทศไทยนะครับผู้ใดสนใจที่มักเกี่ยวกับด้านนี้นะครับมีหยังกลับมาหาผมได้นะครับผมจะ ให้คำแนะนำแล้วก็คำอธิบายให้ฟังนะครับมาหาอยู่บ้านนะครับบ่ทำไรไผหรอกครับใจดีนะครับคนตลกตลกนะครับเฮฮาปาร์ตี้นะครับ ตลกตลก บ่ซีเรียสนะครับ อยากสีบอกก็ได้นะครับ ผู้ใดอยากถือเลขถือเบอร์ก็มาหาได้นะครับ นี่แหละ ถือเลขแล้วเนี่ยเพราะว่า จะได้ฮู้จะได้เอาความรู้ไปเฮ็ดนะครับให้ ต่างประเทศเขายอมรับประเทศไทยเฮานะครับภาคอีสานภาคใดๆภาคกลางภาคใต้นะครับ เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับนี่ตัวไฟนี่นะครับ ถ้าแม่นไฟมันบ่ขึ้นนี่มันเป็นนำตัวนี้นี่ มันต้องมีตัวใดเสียนะครับตัว ไฟตัวกองไฟมันนะครับ มันนี่มีตัวตัดมันอยู่นะครับตัวตัด ใกล้ๆมันฮ้อนแล้วปุ๊บมันตัดนะครับบางคนเขาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังนะครับ ถ้าแม่นช่างที่เขาฮู้นะครับ เขาสิฮู้ ฮู้บ่หลาย แต่ผมฮู้หลายกว่าหมู่นะครับ นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ แล้วก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผู้ใดมัก เอาไปเฮ็ดใส่ คือผมว่านี่ เป็นฮาร์ดดิสก์ เป็นกล่อง เตรียมตัวเก็บความจำ แล้วก็ต่อสายออกมาจาก เอาตัว USB แม่นบ่ เอามาใส่เชื่อมใส่นี่เลยนะครับ บ่ต้องมาใส่ข้างหน้าก็ได้ แล้วแต่มักเนาะ คือว่าแหละ หรือปิดฝาไว้แล้วก็เชื่อมนี้ แล้วก็ยามฟัง USB บลูทูธอิหยังก็ว่ากันไปนะครับ เสียบนี้นะครับ ข้างหน้า อยู่บลูทูธก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นระบบ เปิดซัมมิกตัวหนึ่งเด้ มือถือเฮานะครับ นี่ขนาดตัวอยู่บ้านยังแยกต่างหากนะครับนี่ เสียบซีดีแล้วก็ต่อเข้าปีเลยนะครับ ตัวปีแยกนะครับ เสียงก็จะดีนะครับ นี่ผมใส่แค่ 2.1 ระบบเสียงนะครับ ที่จริงมันตัวนี้มันใส่ได้ 5.1 ถ้าแม่นใส่เบิดนี่ 7.1 นะครับผม ก็ดีแน่นอนนะครับ เสียงคุณภาพส่ำคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ซีดี เครื่องเล่น DVD นะครับ บอกยังไง เล่นได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าแม่นโม่ ถ้าแม่นแปลงนะครับ เพิ่มก็ดีกว่าเก่านะครับ ระบบบลูทูธหรือระบบไวไฟก็ได้นะครับ ต่อได้ทุกมื้อนี้มันบ่มีคนฮู้นะครับ บางคนก็ใส่เฮ็ดบ่ฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดอิหยัง บางคนเขาก็เอาไปถิ่มนะครับ ถิ่มก็เสียดายซื่อๆ ไปซื้อใหม่ก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,000 กว่าบาท ตามอยู่แบบตามเศรษฐกิจพอเพียงดีกว่า เหมือนพ่อทุกคน พ่อองค์ทุกพระองค์นะครับ พ่อของทุกคน ทุกคนชาวไทยนะครับผม แม่นเฮาเพิ่มเข้าก็ดีนะครับ คือปลูกข้าวนะครับผม ฝนตกฝนหยังแล้วเฮ็ดปลูกข้าวก็ได้นะครับ ผู้ใดได้ ประชาชนได้นะครับ บ่แม่นผมนะครับ ที่ผมบอกนี่ ผมอยากให้ทุกคนฉลาดฉลาดเก่งๆนะครับ ที่ผมยกให้นิ้วให้เลยนะครับ สองข้างเลยนะครับ เยี่ยมนะครับ ดีอีหลี ที่ว่าเพิ่นเริ่มฮู้กันบ่หลาย ฮู้กันเอาไปเฮ็ดกันหลายคนแล้วนะครับ ติดเครื่องเสียง ติดลำโพง ติดอิหยังต่างๆนะครับผม ดีครับ เยี่ยมเยี่ยม จะได้พาครอบครัวพ่อแม่แม่พ่อไปเที่ยวต่างประเทศแม่นบ่ครับ ไปทุกคนนั่นแหละนะครับ ได้ไปติดตั้งเครื่องเสียง ไปติดตั้งอิหยังให้ประเทศเขาก็เริ่ม ประเทศอื่นเขาก็มาซื้อไปหลายคนแล้วครับ ที่ผมเห็นบ่ ผมเบิ่งอยู่ในอันนี้อยู่นะครับ YouTube อยู่ แต่ก็ฮู้อยู่ บางเทื่อก็เบิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ฮู้อยู่ว่าเขาซื้อไปแล้วนะครับ เครื่องเสียงเทคโนโลยีประเทศไทยเฮานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ตอนนี้ก็ประกวดร้องเพลงนะครับเด้อ ตอนนี้ประกวดร้องเพลงนำไมค์สีชมพูนะครับ ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ ได้อันดับหนึ่งของลูกทุ่งสตริงหลายเพลงแล้วนะครับ มีหญิงชาย ชายหญิงนะครับ ชายหญิง หญิงชายนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับเด้อนะครับ สวัสดี ส่ำนี้ วันนี้เอาส่ำนี้เด้อครับเด้อ ติดและในนอกสถานที่ต่างๆ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าไฮเทค ระบบเทคโนโลยีทันสมัยอย่างแน่นอน หน่อย FC Music Audio ติดได้ทุกอย่างในนอกและในบ้านสถานที่ต่างๆ สวัสดีนะครับเด้อ สวัสดีนะครับ